รถยนต์ 2025 Rolls-Royce Serenity LX เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงจากค่ายรถหรูระดับโลกอย่าง Rolls-Royce ที่มุ่งเน้นการผสมผสานความหรูหรา ความสง่างามและเทคโนโลยีระดับสูงเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว Serenity LX ถือเป็นรุ่นพิเศษที่ต่อยอดจากแนวคิดความสงบ สมชื่อ Serenity ที่แปลว่า ความเงียบสงบ โดยเน้นการมอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับให้กับเจ้าของรถและผู้โดยสารทุกที่นั่ง การออกแบบภายนอก Exterior Design 2025 Rolls-Royce Serenity LX ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่หรูหราและสง่างามไว้ได้อย่างครบถ้วน ตัวถังถูกออกแบบในสไตล์ซาลูนขนาดใหญ่ มาพร้อมกระจังหน้า Panton Grille อันเป็นเอกลักษณ์และตราสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่อยู่เหนือฝากระโปรงหน้ารถทำจากวัสดุคริสตัลโปร่งแสงเรืองแสงในยามค่ำคืน เพิ่มความน่าหลงใหลและน่าเกรงขามในทุกมุมมอง ไฟหน้าแบบเลเซอร์ Matrix LED ช่วยให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนยอดเยี่ยม ตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีพิเศษ โดยสีที่ใช้ในรุ่น Serenity LX เป็นสีแบบ 2 โทนผสมมุกแท้ให้ความรู้สึกพิเศษและประณีตในทุกองศา เส้นสายรอบคันถูกกวาดขึ้นด้วยมือโดยช่างผู้เชี่ยวชาญจากสำนัก Bespoke ซึ่งเป็นแผนกงานสั่งตัดของโรลส์รอยโดยเฉพา การออกแบบภายใน Interior Design ห้องโดยสารของ Serenity LX คือศิลปะชั้นสูงที่หลอมรวมความหรูหราเข้ากับความสงบเงียบ ตัวเบาะหุ้มด้วยผ้าไหมแท้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งผ่านกระบวนการปักลวดลายดอกไม้แบบดั้งเดิม ผสมผสานกับหนังแท้คุณภาพสูงจากฟาร์มในอิตาลี เบาะนั่งทั้งสี่ที่นั่งสามารถปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบนวดอัจฉริยะและระบบระบายอากาศเฉพาะบุคคล พนักพิงศีรษะปักลายเฉพาะรุ่น Serenity LX พื้นหลังห้องโดยสารประดับด้วยไม้เมเปิลสีอ่อนเคลือบเงาแบบพิเศษที่ใช้เทคนิค inlay ศิลปะตกแต่งไม้โบราณจากอังกฤษระบบไฟในห้องโดยสารเป็นแบบ Starlight Headliner ที่สามารถปรับเปลี่ยนแสงดาวได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสารรอรถนั้นและเครื่องยนต์ Performance and Engine แม้ว่า Rolls-Royce จะเน้นเรื่องความนุ่มนวลและเงียบสงบในการขับขี่ แต่ Serenity LX ก็ไม่ละเลยเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ใช้คือ V12 ขนาด 6.75 ลิตร twin turbocharged ให้กำลังสูงสุด 600 แรงม้าส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดพร้อมระบบ Satellite Aided Transmission ที่ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมในการประมวลผลก่อนเปลี่ยนเกียร์ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและแม่นยำช่วงล่าง Magic Carpet Ride ที่เป็นจุดเด่นของ Rolls-Royce ได้รับการพัฒนาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนและผิวถนนได้ดียิ่งขึ้นทำให้รู้สึกราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษ แม้จะขับผ่านหลุมหรือพื้นถนนขรุขระก็ตามเทคโนโลยีและความปลอดภัย Technology and Safety อายอนใน Serenity LX มาพร้อมระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดพร้อมจอสัมผัสแบบ Dual Screen สำหรับผู้โดยสารตอนหลังพร้อมหูฟังไร้สายคุณภาพสูงระบบเสียง Bespoke Audio ที่ปรับแต่งให้เข้ากับโครงสร้างของตัวรถโดยเฉพาะ มีลำโพงถึง 18 ตัวทั่วห้องโดยสารให้เสียงสมจริงดุจอยู่ในห้องคอน surround ความปลอดภัยโรลส์รอยจัดเต็มเช่นเคยทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบรักษาเลน ระบบ Night Vision และ Adaptive Cruise Control ที่ใช้งานได้แม้ภาพการจราจรติดขอความพิเศษของรุ่น Serenity Rolls-Royce Serenity LX เป็นรุ่น Limited Edition ผลิตจำนวนจำกัดเพียง 50 คันทั่วโลก โดยแต่ละคันมีการจารึกหมายเลขเฉพาะไว้ที่แผงหน้าปัด และสามารถเลือกปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลวดลายปัก สีภายใน กลิ่นเฉพาะตัว หรือแม้แต่เสียงแจ้งเตือนของรอเรือถอถุง 2025 Rolls-Royce Serenity LX คือรถยนต์ระดับ Ultra Luxury ที่ยกระดับการเดินทางสู่ประสบการณ์แห่งความสงบ หรูหราและสง่างามในทุกรายละเอียดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง รักความสงบและต้องการเป็นเจ้าของรถที่เปรียบเสมือนงานศิลป์บนล้อสี่ล้อก็คุณเป็นหนึ่งในคนที่ต้องการสัมผัสที่สุดแห่งความหรูหรา Serenity LX จะมอบความสงบเย็นในทุกไมล์ของการเดินทางอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด รถยนต์ 2025 Rolls-Royce Serenity LX เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงจากค่ายรถหรูระดับโลกอย่าง Rolls-Royce ที่มุ่งเน้นการผสมผสานความหรูหรา ความสง่างามและเทคโนโลยีระดับสูงเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว Serenity LX ถือเป็นรุ่นพิเศษที่ต่อยอดจากแนวคิดความสงบ สมชื่อ Serenity ที่แปลว่า ความเงียบสงบ โดยเน้นการมอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับให้กับเจ้าของรถและผู้โดยสารทุกที่นั่ง การออกแบบภายนอก Exterior Design 2025 Rolls-Royce Serenity LX ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่หรูหราและสง่างามไว้ได้อย่างครบถ้วน ตัวถังถูกออกแบบในสไตล์ซาลูนขนาดใหญ่ มาพร้อมกระจังหน้า Panton Grille อันเป็นเอกลักษณ์และตราสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่อยู่เหนือฝากระโปรงหน้ารถทำจากวัสดุคริสตัลโปร่งแสงเรืองแสงในยามค่ำคืน เพิ่มความน่าหลงใหลและน่าเกรงขามในทุกมุมมอง ไฟหน้าแบบเลเซอร์ Matrix LED ช่วยให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนยอดเยี่ยม ตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีพิเศษ โดยสีที่ใช้ในรุ่น Serenity LX เป็นสีแบบ 2 โทนผสมมุกแท้ให้ความรู้สึกพิเศษและประณีตในทุกองศา เส้นสายรอบคันถูกกวาดขึ้นด้วยมือโดยช่าง